นอกจากในส่วนภาครัฐแล้วนะคะ ที่มีการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาต้องบอกว่าในส่วนของภาคเอกชนเองเขาก็ต้องมีการเฝ้าระวังโดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศต่างๆ ต้องมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น อย่างทางบริษัทการบินไทยเองค่ะ ก็มีการวางมาตรการนะคะในการเฝ้าระวังควบคุมแล้วก็ป้องกันเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสาร หลังจากที่มีข่าวเรื่องของการระบาดของไวรัสอีโบลาเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้เข้าฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อโรคเครื่องบินของบริษัทการบินไทย พร้อมการ deep cleaning ทำความสะอาดซึ่งเป็นมาตรการพื้นฐานภายในเครื่องบิน เพื่อป้องกันและกำจัดเชื้อโรคที่ตกค้าง โดยเฉพาะขณะนี้ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาทำให้การบินไทยจำเป็นต้องวางมาตรการควบคุมที่เข้มข้นมากขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทให้ความสำคัญต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคร้ายแรงหลายชนิด ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตผู้โดยสารมาแล้ว ทั้งโรคซาร์ โรคไข้หวัดนก ไข้หวัดใหญ่ 2009 โรคอีโคไล
เราจะเริ่มดำเนินการก่อนที่ สายการบินอื่นๆจะดำเนินการแม้กระทั่ง Star Alliance อะไรทั้งหลายที่เป็นพันธมิตรกับเราก็ต้องมาดูเรา นะครับ แล้วเราอย่างเราจะเลิศก่อนที่ออกสื่อมวลชนด้วยซ้ำเพราะเรามีตรงนี้อยู่แล้ว ครับ การป้องกันโรคแพร่ระบาดเนี่ยเราค่อนข้างจะ ดำเนินการและดำเนินการต่อเนื่องด้วย นะครับ ไม่ต้องห่วง
อย่างไรก็ตามแม้การบินไทยไม่มีเที่ยวบินไปยังประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสอีโบลา ยกเว้นเมืองโจฮันเนสเบิร์กของแอฟริกาใต้สัปดาห์ละ 3 เที่ยว แต่เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสาร จึงต้องออกมาตรการป้องกันมากขึ้น ค่ะสารเคมีที่ฉีดพ่นก็คือสารเคมีคาร่า 1456 ที่ทางสายการบินการบินไทยได้นำมาใช้เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการฉีดพ่นสารเคมีครั้งนี้ จะทำให้ผู้ใช้บริการได้มั่นใจว่าคุณไม่ติดเชื้ออีโบลาแน่นอนค่ะ ทั้งนี้การบินไทยได้กำหนด 7 มาตรการป้องกันการระบาด ประกอบด้วยมาตรการคัดกรองการตรวจรับผู้โดยสารและการบริการภาคพื้นดิน มาตรการให้บริการบนเครื่อง มาตรการในการจัดเตรียมอากาศยานและฆ่าเชื้อโรค มาตรการทำความสะอาดภายในอากาศยาน มาตรการป้องกันและเฝ้าระวังสุขอนามัยของพนักงาน โดยจัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลประจำเครื่องบิน มาตรการด้านการรับขนส่งสินค้า และมาตรการด้านโภชนาการในการคัดเลือกวัตถุดิบและวิธีปรุงอาหารที่สะอาด แม้ปัจจุบันไทยไม่ได้เป็นประเทศเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลา แต่มากกว่า 1,000 รายที่เสียชีวิตจากโรคนี้ทำให้นานาประเทศมีความตื่นตัวในการออกมาตรการคุมเข้มมากขึ้น เพื่อกำจัดโรคให้อยู่ในวงแคบ และป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค